สวัสดีค่ะ ดิฉันปริยาการามหิโตกับข่าวยำปักใต้ค่ะ ซึ่งเราจะรวบรวมประมวลเหตุการณ์ในภาคใต้นำมาให้ท่านผู้ชมได้คลิกกันเข้ามาชมอีกครั้งทางเว็บข่าว เอ เอส ที วี ผู้จัดการภาคใต้ค่ะสำหรับข่าวยำปักใต้ประจำสัปดาห์นี้นะคะกรมนค่ะ บุกค้นโรงงานเสี่ยโจ้พ่อค้ารายใหญ่กลางเมืองปัตตานีนะคะ พบสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมากค่ะและจากประวัติพบว่าเสี่ยโจ้เคยต้องหมายจับของ ดี เอส ไอ แต่คดีได้หมดอายุความไปแล้วในฐานความผิดเดิมที่เพิ่งถูกจับล่าสุดค่ะ ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ผู้ประกอบการหน้าหาดสุรินทร์ได้ให้ความร่วมมือหรือสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำชายหาดตามคำสั่งนโยบายการจัดการระเบียบชายหาด และการแก้ปัญหาการบุกรุกที่สาธารณะตามคำสั่งคสช คสช ค่ะ ส่วนข่าวอาชญากรรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะน้าเขยอุ้มสาววัย สิบหก ฆ่าหมกเกาะกลางคลองพนมนะคะ โดยใช้มีดแทงยับกว่า สามสิบ แผล ปาดคอหวิดขาดค่ะ ส่วนที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พบแขวนป้ายภาพป่วนโจมตีนายภานุอุทัยรัตน์เลขาสบตคนใหม่ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกับที่เป็นข่าวมหากาพย์เลยนะคะ เสี่ยโจ้ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ หลังจากกรมนบุกค้นโรงงานเสี่ยโจ้พ่อค้ารายใหญ่กลางเมืองปัตตานีพบไม้ห่วงห้ามจำนวนมาก และถังน้ำมันดัดแปลงขนาดใหญ่เพื่อบรรจุในเรือจึงยึดของกลางนำไปตรวจสอบตามเอกสารนะคะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ พันเอกจตุพรกัมพสูตรผบ.กองกำลังทหารพรานและหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามภัยแทรกซ้อน คณะทำงานพิเศษกรมนภาคสี่ส่วนหน้า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกว่า สามสิบ นาย ตามคำสั่งของคสช.ฉบับที่ สิบหก เข้าไปตรวจสอบห้างหุ้นส่วนจำกัดสินทรัพย์ทวีค้าไม้ของนายสหชัย เจียนเสริมศิลป์หรือเสี่ยโจ้อายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งตั้งอยู่เขตอุตสาหกรรมของอบจ.ปัตตานี เลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับสี่เก้า ถนนนาเกลือ หมู่ แปด ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ แต่ไม่พบเสี่ยโจ้มีเพียงคนงาน ส่วนห้องทำงานภายในอาคาร สี่ ชั้นนะคะ ถูกปิด เนื่องจากพ้นเวลาทำงานไปแล้ว จากนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้กระจายตัวเข้า ตรวจสอบพื้นที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสินทรัพย์ทวีค้าไม้ ซึ่งมีพื้นที่หลายสิบไร่ พบกองไม้เนื้อแข็ง ทั้งไม้ตะเคียนและไม้อื่นๆจำนวนนับหมื่นชิ้นกองอยู่ในโรงไม้ นอกจากนี้พบกองไม้ผิดปกติอยู่ในสนามเป็นจำนวนมาก โดยเป็นไม้ตะเคียนมีขนาดใหญ่ผิดปกติ นอกจากนั้นยังมีไม้เก่าที่ตรวจสอบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังไม่มีการจำหน่ายแต่มีไม้ใหม่เข้ามาเพิ่มอย่างผิดปกติเช่นกันสร้างความสงสัยให้แก่ทีมที่เข้าไปจับกุมเป็นอย่างมากค่ะ จากนั้นนะคะได้ตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวก็ยังพบว่ามีการประกอบถังน้ำมันถังบรรจุน้ำมันขนาดใหญ่จำนวนสี่ถังเพื่อบรรจุดัดแปลงใส่ในเรือประมงและพบท่อจำนวนหลายท่อแต่ไม่พบน้ำมันเถื่อนจึงนำของกลางทำการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงส่วนทรัพย์สินทั้งหมดห้ามเคลื่อนย้ายนะคะจะถูกยึดไว้ก่อนเพื่อรอการตรวจสอบว่าเป็นไม้หวงห้ามได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่ โดยให้กองกำลังทหารในพื้นที่เข้าดูแลปิดล้อมไม่ให้เคลื่อนย้ายและจะขยายผลติดตามเรือที่คาดว่าเป็นเรือที่ประกอบแบบผิดกฎหมายและบรรทุกน้ำมันเถื่อนอีกทางหนึ่งค่ะ ส่วนนายสหชัยหรือเสี่ยโจ้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อแล้วและอยู่ระหว่างการติดต่อให้ปากคำค่ะเพื่อแจ้งข้อเท็จจริงที่มาของไม้และถังน้ำมันขนาดใหญ่รวมทั้งอุปกรณ์ท่อโดยก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนเจ้าหน้าที่เคยบุกจับนายสหชัยหรือเสี่ยโจ้มาแล้วในข้อหาขายหวยใต้ดินและพนันโต๊ะบอลรายใหญ่ของภาคใต้ยึดอุปกรณ์การพนันเป็นจำนวนมากเหตุเกิดที่หมู่บ้านเจริญนครเขตเทศบาลเมืองปัตตานีนอกจากนั้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ้าหน้าที่ได้บุกเข้าไปตรวจค้นจับกุมไม้หวงห้ามและพบน้ำมันเถื่อนแต่เรื่องก็ได้เงียบหายไปทั้งสองคดีค่ะ ในที่สุดนะคะนายสหชัยหรือเสี่ยโจ้ก็ได้เดินทางมาพบกับทหารเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารรวมทั้งหน่วยนิติวิทยาศาสตร์ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบภายในสำนักงานดังกล่าวและตรวจสอบพบเอกสารต่างๆที่เป็นรายรับรายจ่ายการค้าไม้และน้ำมันรวมทั้งบัญชีธนาคารต่างๆและพบเงินไทยเงินดอลลาร์และเงินริงกิตมาเลเซียจำนวนหนึ่งนอกจากนั้นได้พบหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นตรายางซึ่งเป็นตราประทับเข้าออกด่านของชายแดนต่างๆในประเทศไทยจำนวนหนึ่งเบื้องต้นนะคะได้ให้ ตรวจตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะตรวจสอบปรากฏว่าเป็นของปลอมจึงได้ยึดทำการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงส่วนเรื่องการครอบครองไม้หวงห้ามรวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะจนกระทั่งเวลาเย็นวันนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายสหชัยหรือเสี่ยโจ้ตามกฎอัยการศึกในข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเพื่อทำการสอบปากคำและสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อนำตัวส่งค่ายอิงคยุทธบริหารตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ และในวันต่อมานะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่ตรวจค้นเจอภายในบ้านนายสหชัยหรือเสี่ยโจ้ที่บ้านพักเลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับสี่เก้า ถนนนาเกลือหมู่แปดตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือแฝงบนดวงตราผ่านแดนไทยนะคะประกอบด้วย หนึ่ง ดวงตราประทับขาเข้าขาออกตม.มุกดาหาร สอง ดวงตราประทับขาเข้าและขาออกตม.หนองคาย สาม ดวงตราประทับขาเข้าและขาออกตม.สุไหงโกลกและ สี่ ดวงตราประทับขาเข้าและขาออกตม.บึงกาฬค่ะโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปัตตานีได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองดังกล่าวแล้วยังคงยืนยันว่าดวงตรายังคงอยู่ครบทุกดวงมิได้มีการสูญหายแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าดวงตราดังกล่าวนั้นเป็นดวงตราประทับที่ทำปลอมขึ้นมาค่ะ นอกจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ยังพบตู้เซฟบรรจุเงินสดสกุลไทยและสกุลต่างประเทศมีมูลค่านับสิบล้านบาทภายในบ้านและสามารถตรวจยึดเอกสารสำคัญหลายรายการโดยเฉพาะบัญชีการจ่ายสินบนเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งขณะนี้ได้ประสานให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จากหน่วยป้องกันรักษาป่าเขตสามได้นำกำลังเข้าตรวจสอบไม้แปรรูปที่มีขนาดใหญ่จำนวนมากที่วางเกลื่อนกระจายกลางสนามภายในห้างหุ้นส่วนจำกัดสินทรัพย์ทวีค้าไม้เพื่อตรวจสอบขนาดและจำนวนตรงกับเอกสารที่ยื่นการนำเข้าไม้ดังกล่าวมาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะส่วนนายสหชัยเองยังคงถูกควบคุมตัวเพื่อการสอบถามตามอำนาจกฎอัยการศึกที่ศูนย์ซักถามกรมทหารพราน สี่สิบสี่ ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีก่อนที่จะมีการส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแจ้งข้อหาข้อกล่าวหาและดำเนินคดีค่ะ จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระบุว่านายสหชัยหรือเสี่ยโจ้เป็นที่รู้จักของเจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับโดยเฉพาะนักการเมืองระดับรัฐมนตรีหลายกระทรวงจึงทำให้การจับกุมดำเนินคดีหรือตรวจสอบเป็นไปได้ยากทุกครั้งนะคะเมื่อถูกดำเนินคดีและมีการวิ่งเต้นเพื่อล้มคดีได้เกือบทุกคดีจึงทำให้เจ้าหน้าที่ระดับฝ่ายปฏิบัติในพื้นที่ไม่กล้าที่จะเข้ามาตรวจสอบความถูกต้องของธุรกรรมห้างหุ้นส่วนสินทรัพย์ทวีค้าไม้แม้กระทั่งคดีฆาตกรรมปล้นทรัพย์เงินสดมูลค่าหลายล้านบาทที่มีความเชื่อมโยงกับการเปิดบ่อนพนันคาสิโนกลางอ่าวไทยเป็นเหตุให้มีผู้ผู้เสียชีวิตสามรายแต่คดีกลับเงียบหายไปครั้งนี้อาจเป็นครั้งแรกค่ะที่นายสหชัยหรือเสี่ยโจ้ถูกควบคุมตัวโดยอำนาจทหาร อย่างไรก็ตามนะคะจากการถูกซักถาม มีรายงานว่าเสี่ยโจ้ยอมรับว่าทำธุรกิจค้าน้ำมันเถื่อนจริงค่ะแต่อ้างว่าค้าเฉพาะในทะเลน่านน้ำสากลอยู่นอกเหนือการบังคับใช้กฎหมายไทยและผลการตรวจค้นบ้านพักของเสี่ยโจ้เจ้าหน้าที่ยังพบพยานหลักฐานถึงพฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายโดยเฉพาะในกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงและอยู่ในระหว่างการประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีซึ่งก่อนหน้านี้ทางชุดปราบปรามภัยแทรกซ้อนกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ก็ได้ประสานไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษมาแล้วนะคะโดยมีความเห็นว่า ดี เอส ไอ ควรถอนประกันตัวนายสหชัยเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมในฐานผิดเดิมคือหมายจับของ ดี เอส ไอ ในคดีความผิดทางสรรพากรหลังจากที่ ดี เอส ไอ ไม่ได้คัดค้านการขอประกันตัวของนายสหชัยในคดีนี้เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งนายสหชัยได้รับการประกันตัวในวงเงิน ห้าแสน บาทค่ะ ทั้งนี้ค่ะพันเอกจตุพรกรัมพสูตรหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามภัยแทรกซ้อนคณะทำงานพิเศษกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะได้เปิดเผยว่า ดี เอส ไอ มีหนังสือแจ้งมาแล้วว่าคดีดังกล่าวของเสี่ยโจ้นั้นได้หมดอายุความไปแล้วค่ะซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงปล่อยให้คดีของนายสหชัยหมดอายุความไปเฉยๆทั้งๆที่ยังพบพฤติกรรมกระทำผิดในฐานคดีเดิมที่เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามภัยแทรกซ้อนกรมนภาคสี่ส่วนหน้าโดยคำสั่งของคสช.สามารถยึดวัตถุพยานหลักฐานต่างๆได้หลายรายการค่ะ ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวเสี่ยโจ้ไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสหทรัพย์ทวีค้าไม้อีกครั้งเพื่อเข้าไปตรวจสอบรวมทั้งตรวจสอบใบอนุญาตการซื้อไม้หวงห้ามพบบัญชีใบเสร็จและบัญชีรายชื่อรายรับรายจ่ายค่ะรวมทั้งสมุดธนาคารที่มีเงินหมุนเข้าออกเป็นจำนวนมากของแต่ละวันนะคะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทค่ะและค้นห้องส่วนตัวพบตู้เซฟขนาดใหญ่จำนวนสี่ตู้ภายในมีเงินหลายสกุลนะคะทั้งเงินดอลลาร์เงินริงกิตและเงินไทยค่ะจำนวนมากโดยขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนำเครื่องนับเงินมาช่วยนับก็นับได้เพียงสองตู้นะคะรวมเป็นเงินประมาณสามสิบล้านบาทค่ะและมีหลักฐานอื่นอีกหลายชิ้นที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากเกรงว่าจะเสียรูปคดีซึ่งเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ได้เก็บหลักฐานเพื่อตรวจสอบต่อไปแล้วค่ะ จากนั้นนะคะนายประมวลสังทองเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานหน่วยปฏิบัติงานพิเศษที่สี่ร่วมกับหน่วยป้องกันและรักษาป่าไม้ปัตตานีได้มาตรวจสอบไม้ว่าตรงกับเอกสารใบเบิกทางนำไม้หรือของป่าเคลื่อนที่ซึ่งมีจำนวนมากประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าท่อนมีเอกสารใบเบิกทางหลายปีค่ะแต่เจ้าหน้าที่เลือกตรวจสอบเอกสารเฉพาะระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกและพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากมีเอกสารบางส่วนได้เข้ามาตรวจสอบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่มีการสนธิกำลังเข้าตรวจค้นมาแล้วโดยส่วนใหญ่นะคะเป็นไม้ตะเคียนลาวมีขนาดใหญ่ซึ่งขณะนี้มีการตรวจสอบมาแล้วจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่อนค่ะมีทั้งที่มีหลักฐานและไม่มีหลักฐานซึ่งส่วนใหญ่เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศลาวคาดว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนค่ะในการตรวจสอบไม้ที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะ สำหรับประวัติของนายสหชัยเจียนเสริมศิลป์หรือเสี่ยโจ้นะคะเดิมเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีแต่ครอบครัวได้ย้ายมาทำธุรกิจเรือประมงและตั้งรกรากอยู่ในจังหวัดปัตตานีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะจนกระทั่งเป็นที่รู้จักในแวดวงเรือประมงพาณิชย์ก่อนจะสบโอกาสทำธุรกิจค้าน้ำมันดีเซลเหลือใช้จากเรือประมงโดยรับซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงที่ขังอยู่ตามห้องเครื่องใต้ท้องเรือประมงพาณิชย์นำมาจำหน่ายบนชายฝั่งในราคาที่ถูกกว่าน้ำมันดีเซลตามปั๊มน้ำมันทั่วไปกระทั่งหันมาค้าน้ำมันเต็มรูปแบบด้วยเรือที่ดัดแปลงสำหรับบรรทุกน้ำมันเป็นที่ทราบกันดีว่าในจังหวัดปัตตานีเสี่ยโจ้ดำเนินธุรกิจมินเมต่อการทำผิดกฎหมายอยู่ได้ก็เพราะจ่ายส่วยให้แก่เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนซึ่งกรมน.พบบัญชีดังกล่าวอยู่ในกองเอกสารที่ถูกไฟเผาไหม้ไปหมดแล้วนะคะพบว่ามียอดเงินไม่ต่ำกว่า สิบหก ล้านบาทค่ะ